ลูกใหม่เพิ่งไปเอามาเนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูอาการของ NissanUd นะครับ เหมือนเดิมนะครับที่ว่าสตาร์ทแล้วไม่ติด นี่ก็ไปเอาแบตใหม่มาเลยนะครับ ของ 3K ไฟก็ 150 แบตใหม่เลยนะครับ มีไฟนะครับ เนี่ยครับ เสียงมัน ลองสตาร์ทแล้วไม่ติดนะครับ ไดก็ถอดมาแล้ว เช็คดูหมดแล้วนะครับ ถ่านก็มีเต็ม ลองถอดออกไป ต่อตรงกับแบต ไดก็หมุนนะครับ แต่พอเอามาประกอบปุ๊บ เกิดอาการอย่างเงี้ยครับ ไม่ติดเลยครับ
แต่ถ้าพ่วงติดนะครับ
<coughs> แต่ ถ้าสมมุติว่าเอาคันอื่นมาพ่วงนี่ติดครับผม ติดแล้ว ฮะ มันจะอาการจะเป็นอย่างนี้ครับ ติดติดบ้าง ไม่ติดบ้าง ดับดับ นี่ก็แบตใหม่ ได้ปะ
ถ้าดับเครื่องไม่ติดเลย
เนาะแล้วเมื่อกี้ทำไงมันถึงติด
สตาร์ทไปสตาร์ทมาอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อ นี่ครับ อาการมันคือต้องสตาร์ทไปสตาร์ทมา โดนจังหวะดีๆมันก็ติดครับ ถ้าไปโดนจังหวะ ไม่ได้มันก็ไม่ติด มันเป็นอาการ
ถ้าใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับ อาการแบบนี้ครับ
ใช่
เป็นมา1 อาทิตย์แล้วครับ ที่ไม่ได้งานไม่ได้การอะไรเขาเลย
1 อาทิตย์แล้วครับผม เป็นมาอย่างนี้ ติด ต้องพ่วงนะครับ พอพ่วงแล้วก็ติดนะครับ บางทีก็จะเป็นอาการอย่างนี้ครับ เดี๋ยวติดไม่ติด เตะอืดอืด นี่ก็แบตก็เอาแบตใหม่มาแล้ว มีใครพอทราบสาเหตุลองคอมเมนต์มาบอกดูได้นะครับ เช็คดูหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ปกติ ไดก็เอาไปที่ร้านก็รื้อดูหมดแล้ว ก็ปกติ มันจะเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างอยู่ ไม่รู้ว่าเซ็นเซอร์ตัวไหนมีปัญหา ฟิวก็รื้อดูหมด ช่างไฟเขาก็รื้อดูให้หมด นี่ก็ถ้าดับอีกนี่ก็กลัวสตาร์ทไม่ติดอีกรอบ เมื่อเช้าลองเอารถ ใกล้ๆ มาพ่วงก็ติดนะครับ ก็เลยไปเอา แบตใหม่มาเลย ที่ร้านแบตเขาก็เคลมให้นะครับ เพราะว่าแบตตัวนั้นก็เพิ่งซื้อมาได้ประมาณ5 เดือนเองนะ เอาไปให้ร้านเช็คเขาก็ว่าแบตก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าก็ลองเอาแบตใหม่มาดูเลย ก็เป็นอาการอย่างตอนแรกก็คือสตาร์ท มันอืดนะครับ จะแก้ปัญหาจากตรงไหนได้อีกครับ กับ NissanUd 370 นะครับ UD Truck ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ติดแล้วก็ ที่อู่ก่อนนะครับ ว่าจะเอาไงต่อ เพราะว่าตอนนี้ก็แวะเข้ามาจอด อยู่พื้นที่ พักพวกเดียวกันนะครับ อยากจะลองดับแล้วสตาร์ทใหม่ก็กลัวมันจะไม่ติด นี่ก็แบตใหม่ๆเลยครับ พี่ตองเราก็บอกไม่ได้ครับเป็นเหมือน แต่ก่อนเป็นเหมือนเดิมครับ ลองหาสาเหตุมาจนขั้นตอนสุดท้ายก็คือเปลี่ยนแบตดูแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้อยู่ดี มีใครพอ รู้บ้างไหมครับ ว่าต้องทำยังไงดี ลองคอมเมนต์มาดูก็ได้ครับ เพราะว่ารอบนั้นที่เอาไปศูนย์
ไฟชาร์จนะพี่น้ำกันออกเลยอ่ะ
นะ
ไม่กินน้ำกันออกเลยอ่ะ
ไฟก็ชาร์จปกติ
ใช่ครับ เห็นไหมเดือดเลยใช่ไหม เนี่ย ไฟชาร์จปกตินะครับ แต่มันเป็นเพราะอะไรอ่ะมันไม่ติดให้เราอ่ะ
ไฟก็ชาร์จปกติ น้ำกลั่นก็เดือด กลิ่นน้ำกลั่นก็มีออกมาไฟก็ชาร์จ ไดก็ไม่เสียนะครับรื้อมาดูไดก็ไม่เสีย อาการมันจะเป็นจากอะไรนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวประกอบคืนแล้วเดี๋ยวกลับไปที่อู่ รอบดูนะครับ อยู่ๆก็เป็นนะครับ
พี่ดับเครื่องมาดูนะ
หน้าปงหน้าปัดก็ไม่มีอะไรขึ้นมาโชว์ ก็ปกติหมด
พี่ดับเครื่องเลย ตามหน่อย
อ่ะเดี๋ยวลองดับสตาร์ทใหม่ดูนะครับ
อ่ะ
เดี๋ยว
ตาร์ท
ลองดูอีกรอบเนาะ
ลองตาดูตาเลย ฮะ ไอ้ยากติด
รอ
ลองมันเย็นปุ๊บไม่ติด
พอมันได้ติดสักพักหนึ่ง มันจะติด แต่พอ จอด ทิ้งไว้มันจะเป็นอีกเหมือนเดิมนะครับเห็นพี่ต๋องเขาว่านะครับคนขับเราว่า เดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูไปอีกแล้วกันนะครับว่า เมื่อเครื่องมันเย็นปุ๊บมันจะยังติดอยู่ไหม อันนี้ดับแล้วนะครับ ถ้าสตาร์ทติดต่อกันมันจะติดนะครับพี่ตองบอก นี่ ปกติ แรกๆนะครับตอนสตาร์ทนี่คือครั้งเดียวติด แต่ทีนี้มันอืดนะครับเป็นอืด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 ไม่ค่อยติดนะครับ มันจะเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
พี่ดับเครื่องไว้เลยเดี๋ยวรอดูอาการมันก่อน
เดี๋ยวเรา ดับเครื่องไว้สักพักแล้วเดี๋ยวมาดูอาการอีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่าย ให้ดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ จะทำการดับเครื่องทิ้งไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทดูว่ามันจะได้อีกหรือเปล่านะครับ เริ่มเป็นเหมือนเดิมอีกนะครับ นั่นนะครับ จอดทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เป็นอีกนะครับ จะเป็นกับอะไรเนาะ เริ่มได้แล้ว เดี๋ยวลอง เมื่อกี้ได้กดยิง DL อะไรบ่
ไม่ได้กดครับ
นี่ไม่ได้กดเลยนะครับ ก็จะติด จังหวะ นี่หรอ
ตัวนี้ครับ
จะมีส่วนเกี่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ถ้า แต่ก่อนกดตัวนี้นะครับมันจะสตาร์ทไม่ได้เลย
ถ้ากดลงอะเนาะ
ใช่ครับนี่มันจะเป็นรูปนี่ใช่ไหมครับนี่ ตรงนี้แดงๆ
แต่ตอนนี้สตาร์ทได้
ใช่เป็นกับตัวนี้แน่นอน คิดว่านะ
จะน่าจะเป็นกับตัวนั้นบ่
คิดว่า
แล้วถ้ากดเปิดปุ๊บล่ะก็สตาร์ทได้ปกติใช่ไหม
ใช่อันนี้เรากดแล้ว
อันนี้ปิดใช่ไหม
นี่กดครับ
อันนี้กด
กดแล้วมันจะขึ้นเห็นไหมนี่
เนี่ยถึงจะสตาร์ทติด
ถ้ากดอะไม่ติดแต่ก่อนอะ ก็กดตัวเนี้ย มันจะไม่ติด แต่เนี้ยมันติดผมก็งง
ก็แสดงว่าน่าจะเกี่ยวกับตัวนี้ด้วยแหละมั้ง ได้อยู่หรอก น่าจะได้อยู่หรอกมั้ง
เอาเยอะมั้งอีกแล้ว
อ่ะ
เอารอดูไหม
โอเค
รู้เรื่องยังครับ
ก็เดี๋ยว รอดูไปอีกสักพักหนึ่งว่ามันจะเป็นอีกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็น่าจะพอ ประทังชีวิตไปได้ก่อน ก็น่าจะเอา พอสตาร์ทได้อยู่ ก็เดี๋ยวลองมาแก้ดูอีกทีว่า จะมีส่วนเกี่ยวกับสวิตช์ หรือเซ็นเซอร์หรือตัวไหนหรือเปล่านะครับ ใครรู้ก็ลอง บอกหน่อยนะครับ อาการตรงนี้จะต้องเช็คยังไงอีก ถ้าทิ้งไว้นานหน่อยก็จะเป็น เหมือนตอนแรกครับ คราวนี้ทิ้งไว้30 นาทีครับ ก็ สตาร์ท ยากนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ กับเจ้า UD Truck นะครับ
ให้กำลังใจคนขับด้วยครับ
<laughs> ตอนนี้ก็พยายามหาจุด
ให้กำลังใจคนขับด้วยครับ
พยายามหาจุด พยายามแก้อยู่ครับ เดี๋ยวตอนนี้เอากลับไป ที่อู่ซ่อมเราก่อนนะครับ ตอนแรกนี่ ไม่ติดเลยต้องพ่วงนะครับ แต่ว่าแถวนี้ก็มีช่างที่รู้จักกันก็เลย จอดรอดูก่อนนะครับ ว่ารอถามอาการเขา ว่ามันเกิดจากอะไร ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ใครพอมีความรู้ กับ การซ่อมเจ้า UD Truck นะครับ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับผม สวัสดีครับ